นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะหลังจากที่พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศสั่งการให้นำเฮลิคอปเตอร์ค้นหากู้ภัยพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยกองบิน 7 สุราษฎร์ธานีเข้าปฏิบัติการค้นหากู้ภัยช่วยชีวิตชาวประมงพื้นบ้านที่ประสบเหตุเรือล่มกลางทะเลจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเกิดพายุรุนแรงซัดเรือประมงตลอดแนวชายฝั่ง 4 อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชทำให้เรือประมงล่มกลางทะเลหลายสิบลำค่ะมีผู้สูญหายจำนวนมาก ปฏิบัติการนี้นะคะเจ้าหน้าที่กองบิน 7 ค้นหาชาวประมง 6 คนลอยคอเกาะถังน้ำถังแก๊สแล้วก็รอความช่วยเหลืออยู่กลางทะเลเพราะว่าเรือถูกพายุล่มจมใต้น้ำ เจ้าหน้าที่ต้องใช้รอกกู้ภัยโรยตัวเข้าช่วยเหลือทุกคนไว้ซึ่งทั้ง 6 คนอยู่ในอาการที่อ่อนเพลียจากการขาดน้ำแล้วก็ต้องลอยตัวนานกว่า 6 ชั่วโมง ส่วนเรือและชาวประมงที่เกิดเหตุก็พบว่าอำเภอปากพนังมีเรือออกจากฝั่ง 48 ลำ ลูกเรือ 121 คน พบทั้งหมดยังคงรับการรักษาในโรงพยาบาล 2 คน และมีผู้เสียชีวิต 1 คน เรือจม 10 ลำ อีกนัก 10 ลำนั้นชาวบ้านได้ลงแรงกันช่วยกัน กู้ภัยกันเองจนสำเร็จแล้วอยู่ระหว่างการสำรวจค่ะ ส่วนที่อำเภอท่าศาลามีเรือออกจากฝั่ง 3 ลำ ลูกเรือ 5 คน เรือขึ้นฝั่งได้ทั้งหมด มีผู้บาดเจ็บ 4 คนขณะที่อำเภอสีชนเรือออกจากฝั่ง 1 ลำ ลูกเรือ 4 คนช่วยเหลือได้แล้ว 3 คนสูญหาย 1 คน ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาพบศพแล้วบริเวณปากน้ำสีชน ส่วนอำเภอหัวไทรเรือออกจากฝั่ง 1 ลำ ลูกเรือ 3 คนและอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเรือออกจากฝั่ง 8 ลำ ลูกเรือ 16 คน เรือขึ้นฝั่งได้ทั้งหมด พบลูกเรือทั้งหมดได้รับบาดเจ็บ 1 คน เสียชีวิต 1 คน ตัวเลขนี้เป็นการสำรวจอย่างเป็นทางการนะคะยังมีเรือประมงขนาดเล็กที่ช่วยเหลือกันเองรอดชีวิตอีกจำนวนมากค่ะ